สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพีช Superbest Auto และรายการซื้อเถอะครับ ผมขอ แน่นอนนะครับ ถ้าเจอกันผมต้องมาพร้อมกับรถยนต์หนึ่งรุ่นที่น่าสนใจทีเดียว ทั้งคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญนะครับ รถต้องสภาพดีเช็คประวัติได้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน วันนี้นะครับผมมากับรถจากทางค่าย TOYOTA นะครับ เป็นรถซีดานขนาดใหญ่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมจากผู้ใช้รถใช้ถนนจากผู้ขับขี่ในเมืองไทยในประเทศบ้านเรานี่นะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญนะครับ รถปีใหม่ รุ่นนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านให้ว่าเป็นรถยุโรปเลยก็ว่าได้ สมรรถนะช่วงล่างอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่าง ๆ เนี่ยไม่แพ้รถยุโรปเลยนะครับ จะเป็นรถอะไรนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ พบกับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ เจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห สีขาวมุกนี่ หล่อสวยงามสะดุดตานะครับ เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็น เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ดูที่ด้านหน้านะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยมาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าด้านล่างเนี่ยก็โดดเด่นทีเดียวนะครับ ที่ดีไซน์ออกมาในรุ่นนี้ เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ ก็ตัวเส้นสายของเขานะครับ ดูดีทีเดียว ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าโลโก้ TOYOTA นี่ดูสวยงามรับกับสีขาวมุกทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดล้อกันนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G เนี่ยมาพร้อมกับล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับ คันนี้ก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สิบเก้า นะครับ ก็ยางใหม่ทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ยางนี่นะครับ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ นี่นะครับ ก็ยางสภาพดีนะครับ นี่ก็อาจจะมีเลอะๆบ้างนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยซื้อมาจากเจ้าของเดิมก็สภาพนี้เลยนะครับ ดูเส้นสายด้านข้างนะครับ ก็โอ้โหดูคันใหญ่นะครับ แล้วก็ดีไซน์เส้นสายตัวรถเนี่ยออกมาได้ดีนะครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมคิ้วโครเมียมนะครับ ด้านข้างนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหก็ดูหรูหรานะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็ที่เสา A เนี่ยก็จะมีครีบนะครับ แล้วก็มี weather guard นะครับนี่ก็สวยงามทีเดียวนะครับเป็นโครเมียมนะครับรับกับโครเมียมที่ตรงกระจกนะครับแล้วก็มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้กันรอยใส่เพิ่มมาจากทางเจ้าของเก่านะครับเดี๋ยวมาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ สังเกตว่าที่ฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยไม่ต้องติด ducktail เลยนะครับเนี่ยเขาออกแบบมาได้แบบ ตามหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดีเลยนะครับ หรือ aerodynamic นั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยไฟถอยก็จะเป็น เอ่อ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ โลโก้ Toyota Badge Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นคิ้วโครเมียมตัดดูดีทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ พอเป็นรถสีขาวมุกเนี่ยมันดูเรียบหรูดีนะครับผมถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเนี่ยดูด้านข้างซ้ายกัน รถก็คันใหญ่นะครับแล้วก็ดูปราดเปรียวนะครับไม่ได้ดูเทอะทะและดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นกุญแจของเจ้า Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ ก็เจ้าของเดิมใส่เคสมานะครับก็แน่นอนนะครับเป็น Smart Entry นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัว ปุ๊บประตูเปิดเลยนะครับก่อนที่เราไปชมภายในกันเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างหลักของเจ้า Camry คันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ น็อตแก้มนะครับก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยไขนะครับ มาดูที่ขอบยางกัน ขออนุญาตดึงนิดนึงนะครับนี่นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยสีก็เม็ดกลมสวยงามนะครับเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้ กลมสวยงามนะครับ ก็แน่นอนนะครับซื้อรถกับทางเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถทุกคันต้องรับประกันการโอนได้ทุกกรณีนะครับแล้วก็เลขไมล์แท้นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆเนี่ยบอกลมยางอยู่ครบหมดนะครับอันนี้สำหรับล้อสิบหกล้อสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ นี่นะครับ กันรอยนะครับเวลาขึ้นลงก็เป็นเขียนว่า Camry นะครับ ดูข้างในกันนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปนั่งนะครับ ภายในก็สีดำสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะครับก็จะตัดกับ เป็นสีน้ำตาลออกสีทองทองนะครับก็จะรับกับด้ายที่เดินนะครับดูใส่ใจในรายละเอียดมากนะครับ เบาะก็แน่นอนนะครับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับ แอร์แบ็กด้วยนะครับผม นี่นะครับ เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าออปชันนี่จัดเต็มมากเลยนะครับ ทั้งสมรรถนะระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ Airbag เนี่ยน่าจะมาด้วยกัน แปด ใบนะครับ เต็มที่กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปลองนั่งกันนะครับ อ่า ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วปิดประตูนะครับ Push Start อยู่ด้านนี้นะครับ เหยียบเบรกกด Start นะครับ นี่ดู ที่หน้าจอ display นะครับ ก็จะมี ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูสวยงาม คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ คันนี้ก็ book service คู่มือกุญแจสำรองครบนะครับ รถมีประวัติที่ศูนย์ตลอดนะครับ สามารถตรวจเช็คได้จากทาง TOYOTA ทุกที่เลยนะครับ อ๋อนิดนึงนะครับ ที่เห็นไฟเตือนลมยางกระพริบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็นล้อ สิบแปด มา และตอนนี้ผมเอาล้อ สิบหก ของตรงรุ่นเขาเนี่ยมาใส่กลับนะครับ แล้วตัว เซ็นเซอร์ลมยางเนี่ยไม่ได้มีมา ตอนนี้ผมเบิกศูนย์ไปก็รอของมาแล้วก็เข้าไปติดตั้งนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ พอติดตั้งปุ๊บ เซ็ตเซ็ตจากทางศูนย์เนี่ยตัวไฟนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี ฟังก์ชันดูลมยางได้นะครับ อ่าถัดมานะครับ มาเริ่มที่พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ดู ดูดีนะครับ นี่โลโก้ Camry นะครับ ด้านซ้ายก็ควบคุม ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่า setting ต่างๆ ดูระยะทางที่วิ่งได้ Eco นะครับแล้วก็ความเร็วนะครับผม อันนี้ตัวนี้เป็น ลมยางนะครับ ที่ดูลมยาง ก็ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมต่างๆในรถก็จะอยู่ที่หน้าจอ display นะครับ แล้วก็มี Cruise Control มีอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Cruise Control ก็จะเซตจากทางด้านนี้นะครับ ไฟหน้าแน่นอนนะครับ เป็น อัตโนมัตินะครับ มีโหมดออโต้นะครับ ไปปัดน้ำฝนทางปัดน้ำฝนเนี่ยก็มีโหมดออโต้แบบหน่วงเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาที่ด้านขวานะครับ Push Start นะครับ อันนี้ก็เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ Auto Start Stop นะครับ อันนี้ก็กันลื่นนะครับ ก็เวลาปิด traction นะครับ เบาะนะครับ เมมได้สองตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับผม กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับแล้วก็เปิดตามเรา ปลดล็อกรถกับล็อกรถนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรล็อกกระจกล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ กระจกเป็น all auto สี่บานนะครับ ก็คือเป็น one touch กดครั้งหนึ่งก็จะลงกดครั้งหนึ่งก็จะขึ้นนะครับ ไม่ต้องกดแช่นะครับ นี่ก็ช่องเก็บของ ดูนะครับ เส้นสายการเดินได้นี่ Camry รุ่นนี้ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็มี แอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ชอบมากเลยนะครับสำหรับเจ้า Camry ในทุกๆรุ่นนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับสามารถปรับ เอนพนักพิงนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเบาะได้นะครับเมื่อเวลามีผู้โดยสารนั่งอยู่ตรงนี้เราปรับให้ได้นะครับเวลาผู้โดยสารทางด้านซ้ายเนี่ยอาจจะเผลอหลับไปและอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สบายอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถ take care ดูแลตรงนี้ได้นะครับอันนี้ดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นคู่มือ book service ต่างๆก็อยู่ในเก๊ะหมดนะครับ เนี่ยดูเส้นสายนะครับสวยงามทีเดียว มาดูที่ด้านบนก่อนนะครับตัวนี้ มีไฟนะครับเวลาเราสไลด์เป็นกระจกเปิดนะครับ นี่นะครับที่ใส่แว่นนะครับก็ให้มาดีทีเดียวนะครับ นี่ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ เนี่ยโคมแบบเพชรเลยนะครับเป็นคล้ายๆ diamond cut นะครับ แล้วก็มีไฟ ตัวนี้นะครับส่องแผนที่ตอนกลางคืนนะครับผมกระจกเป็น ปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้แล้วนะครับ ด้านคนขับเป็นยังไงมีแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ กระจกพร้อมไฟนะครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงกันนะครับตัวนี้อ่าผมขอดู นี่นะครับ ไม่มี Navigator นะครับก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนี่ ก็สามารถลิงก์กับหน้าจอได้นะครับผม หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ แอร์ก็เป็นแยกสองโซนนะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้ เนี่ยสองโซนนะครับนี่ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสี่ นะครับมีแน่นอนว่ามีระบบออโต้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับตัวนี้ก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับผม ตัวนี้นะครับก็นี่นี่อ่ะกล้องเห็นไหมตัวนี้นะครับก็เป็น Air Charge นะครับ ตัวนี้สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้นะครับ ช่องเก็บของตรงนี้นะครับก็เป็นใช้สไลด์เอา ที่วางแก้วน้ำสองใบก็ที่วางแก้วนี่ยังออกแบบมาได้ดูดีเลยนะครับ เกียร์นะครับก็ดึงมาตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น shifter นะครับเป็นเกียร์บวกลบได้นะครับ auto brake hold นะครับแล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับถัดมาที่เกะกลางนะครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเก็บของได้เยอะนะครับ เก็บของได้เท้าแขนได้โอ้โหสบายทีเดียวนะครับผมก็ ด้านหน้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าให้มาเหลือเฟือทีเดียวเดี๋ยวเราไปลองนั่งนะครับแล้วก็ดูด้านหลังมีอะไรกันบ้างนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ นี่ ไปชม ห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนนะครับ หรูหราโอโถงดีทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า กว้างขวางนะครับเดี๋ยวลองไปนั่งดูว่าจะสบายแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ โลโก้ Camry ที่พรมนะครับแล้วก็ดูหรูหราทีเดียวนะครับผม อ่าอันนี้ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เข้ามานั่งนะครับ ตำแหน่ง legroom นะครับเหลือเฟือนะครับผม headroom นี่ก็ สบายๆเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะมีม่านนะครับตามสไตล์ Camry นะครับนี่ม่านข้าง ก็โอ้โห ช่วยได้เยอะเลยนะครับกับแดดเมืองไทยนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นมือจับนะครับ นี่เจ้าของเพิ่งติด ฟิล์มมาใหม่นะครับเพราะว่าอากาศบ้านเรานี่ร้อนจริงๆนะครับ มีม่านนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีม่านเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นรางอยู่แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่เป็นกล้อง TOYOTA เลยนะครับผม นี่ไฟด้านหลังนะครับเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ดูวันนี้ผมชอบไฟมากเขาทำออกมาได้ดีนะครับดวงเล็กๆแต่สว่างดีนะครับ เบาะก็มีระบบ ISOFIX นะครับมีระบบ ISOFIX นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ที่เท้าแขนเป็นยังไงอ่าลองดึงลงมาดูกัน นี่ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ ลองเท้าดู ก็ออกแบบมาได้ดีนะครับนั่งสบายนะครับก็รับกับตัวแขนที่เราวางดีนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับช่องด้านนี้ เผื่อจะหยิบของด้านหลังลืมของไว้ไม่ต้องจอดรถนะครับนี่ก็สามารถเปิดช่องนี้หยิบได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ใหญ่เกินตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ Camry มีแอร์ด้านหลังนะครับแยกซ้ายขวานะครับ นี่ ช่วยได้เยอะนะครับกับอากาศบ้านเราอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเวลาขึ้นรถมานี่ก็เย็นสบายนะครับแล้วก็มี ตัวนี้เป็นช่อง สายไฟนะครับตัวนี้ช่องชาร์จไฟนะครับมีมาให้สองช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพียงพอเหลือเฟือนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้มาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถเจ้า Camry เนี่ยเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ก็จะออกแบบมาให้ทุกตำแหน่งนั่งสบายนะครับเหมาะกับการเดินทางใกล้ไกลนะครับต่อไปเดี๋ยวไปดูที่ฝากระโปรงด้านหลังกันครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังนะครับไฟส่องแผนที่เอ่อโทษนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนครับแล้วก็มีรูกุญแจเปิดอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ อ่าเรามาดูโครงสร้างจากทางด้านหลังกันคร่าวๆนะครับผมนี่นี่เป็นพลาสติกรองนะครับ อันนี้ ยาแนวนะครับตามขอบตรงนี้ต้องมีทุกคันนะครับก็อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับยางรองต่างๆ นี่นะครับตะเข็บสวยงามนะครับผม อ่าเรามาดู ห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะครับก็ โหสบายนะครับใส่ถุงก๊อฟอะไรอย่างนี้นะครับ นี่มีถาดยางมานะครับกันรอยแล้วก็เปิดจากด้านหลังนี่ก็อย่างนี้นะครับ ก็จะพบกับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับก็จะมีแม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ในช่องนี้นะครับด้านล่างอ่า ฝาถังน้ำมันก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับ อี แปดห้า ขึ้นไปก็เรียกได้ว่าเบนซินนะครับเติมได้หมดเลยนะครับทุกชนิดนะครับผมนี่ก็มีม่านด้านข้างนะครับ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังจากฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ก็วัสดุต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่า ตามตัวรถนะครับเพราะว่าเป็น Camry นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นรถซีดานขนาดใหญ่ที่สุดที่ TOYOTA นำเข้ามาขายแล้วนะครับ มาดูที่ตำแหน่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับทางซ้ายมือนะครับก็นี่นะครับตัวนี้ไฟนี่ก็มีทุกประตูนะครับตัวนี้ เวลาเราเปิดประตูนะครับก็ทำให้ มันสว่างมันชัดขึ้นในตอนกลางคืนนะครับนี่นะครับสติ๊กเกอร์เพจตัวถังนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับตัวนี้น็อตประตูต่างๆนะครับ เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ ผมชอบเส้นสายตรงนี้จริงๆดูสวยงามนะครับ ลงตัวทีเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่หัวใจสำคัญของเจ้ารถคันนี้นะครับก็คือห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆออปชั่นต่างๆนะครับมาดู คานหน้าก่อนนะครับน็อตกลมสวยงามนะครับตัวนี้นะครับรถก็เดิมๆนะครับ หัวโช้คก็เดิมๆนะครับผม นี่นะครับน็อต ไม่มีรอยแกะนะครับ ตะเข็บ ยาแนวสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับเหมือนที่ผมพูดในทุกๆคลิปนะครับนี่สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ คานหน้านะครับผม สำหรับเจ้า Camry ตัวนี้นะครับ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผม ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ สองจุดศูนย์ ดี โฟร์ เอส วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับรุ่นนี้ก็เหลือเฟือนะครับแล้วก็แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหัวฉีดรุ่นใหม่นะครับผม ก็มี แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี อี บี ดี นะครับผมกระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็มีระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี มีป้องกันล้อหมุนนะครับ ที อาร์ ซี นะครับ Traction Control นั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันนะครับ มี Blind Spot นะครับ มีระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะครับไฟฉุกเฉิน อี เอส เอส นะครับ เวลาเบรกฉุกเฉินก็ไฟ ผ่าหมากหรือไฟสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ที พี เอ็ม เอส นะครับ ระบบเตือนลมยางนะครับ แรงดันลมยางที่ผมได้พูดไปนะครับ ถุงลมก็ เจ็ด ตำแหน่งนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ช่วยจอดหน้า สอง หลัง สี่ นะครับ เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นตัวเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ป้ายแดงก็ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น กว่าบาทได้นะครับ รุ่นนี้เรียกได้ว่า Camry ตัวนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาจับต้องได้นะครับ แถมยังหน้าตาเหมือนโฉมปัจจุบันซึ่งเป็น Minor Change แล้วมีแต่เครื่อง สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อย เบนซินไฮบริดนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ราคานี้ถูกกว่าป้ายแดงไปนี่ หกเจ็ด แสนได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปทดลองขับกันนะครับ ได้เวลาไปทดลองขับเจ้า TOYOTA Camry เอ ซี วี เจ็ดสิบ ปี สองพันสิบเก้า สองจุดศูนย์ จี คันงามคันนี้แล้วนะครับ ก่อนเดินทางทุกครั้งอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วผมน่าจะขาย Camry เนี่ยขายมา ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่โอ้โห ไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านผู้นำ แล้วก็มี ที่แบบเปลี่ยนแปลงเยอะๆก็น่าจะช่วงสักปี สองพันสิบ ที่มีไฮบริดเข้ามานะครับ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็หลายรุ่นมากนะครับ จนมาถึงปัจจุบันคันที่เรารีวิวนี้ผมก็เคยรีวิวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ ไม่ไฮบริดนะครับ แล้วก็คันนี้มาถึงคิวเจ้า สองจุดศูนย์ จี นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน หลายคน ให้ว่าไม่แพ้รถยุโรปเลยนะครับสำหรับเจ้า Camry รุ่นนี้นะครับ เข้ามานั่งนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกแตกต่างจากรุ่นก่อนเลยคือเบาะตัวใหญ่มากครับ เบาะตัวใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับ นั่งสบายทุกตำแหน่งเลย แล้วก็เก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับ การปรับตำแหน่งท่าขับขี่ต่างๆ ก็ทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ ยิ่งเบาะคนขับเนี่ยแปดปรับได้แปดทิศทาง มีดันหลังมีอะไรกันอาการเมื่อยล้าเวลาขับรถทางไกลตัวนี้ ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่บอกไปตัวสูงตัวเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถปรับเบาะได้เยอะนะครับทำให้เรานั่งในตำแหน่งที่เรา เหมาะแล้วเราก็คุ้นเคยถนัดว่างั้นเถอะครับ แล้วก็พวงมาลัยสปอร์ตสามก้านวัสดุเนี่ยหนังก็ดูดีนะครับ ดูดีเลยนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ยอย่างคอนโซลก็เป็น soft touch มาให้นะครับ แล้วก็ texture ลายต่างๆ นี่ออกแบบมาได้ดูดีสวยงามนะครับ ไม่ไม่แบบล้ำยุคเกิน เช่นแบบดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยผม ผมอย่างตัวผมเองผมชอบแบบ มีเข็มบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผสมผสานกันอ่าลองดูอัตราเร่งนะครับ สามพันห้าร้อย รอบปลายออกตัว ความเร็ว หกสิบ นะครับ อันนี้คันเร่งก็เหยียบกลางๆนะครับ ก็เครื่องยนต์ สองพัน เนี่ย อัตราเร่งดีนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ปื๊ดป๊าดหวือหวาเหมือน สองพัน อ่าตัวเก่าๆนะครับ ก็เข้าใจว่าตัวนี้ทาง TOYOTA จูนมาให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรถไซส์ใหญ่แล้วเครื่องยนต์ สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเหลือเฟือนะครับ น้ำมันเต็มถังเนี่ยน่าจะเติมอยู่ประมาณสักพันปลายๆนะครับอ่าอิง เก้าสิบเอ็ด โซฮอลเป็นหลักนะครับ พันปลายๆเนี่ย ใช้งานในเมืองผมว่าถังหนึ่งเนี่ยห้าร้อยห้าสิบโลบวกลบอยู่แล้วครับต่อหนึ่งถังนะครับ คือหัวฉีดตัวใหม่ของทาง TOYOTA เนี่ยก็คือฉีดละเอียดฉีดฝอยขึ้นนะครับทำให้ ได้อัตราเร่งที่ดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันแล้วก็เกียร์อัตโนมัติหกสปีดเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันนะครับ ตำแหน่งการใช้งานต่างๆฟังก์ชันการใช้งานก็อยู่ในในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็คือเราสามารถหยิบจับนอกจากที่เราจะกดจากพวงมาลัย multifunction แล้วเนี่ยเราสามารถเอื้อมมือไปกดเพราะจอเนี่ยเป็น touch screen เป็นอะไรก็ถนัดมือดีนะครับแอร์ก็อยู่ด้านนี้ ที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่ด้านนี้ทำให้เราไม่ต้องละสายตาจาก ถนนนะครับเวลาเราขับรถนะครับแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆก็มี แอร์แบ็ก เจ็ดใบนะครับซ้ายมือขวามือเนี่ยก็มี blind spot มาให้นะครับมี บี เอส เอ็ม นะครับ ก็เรียกได้ว่าอย่างจอ display ที่เรือนไมล์เนี่ยก็สามารถดูการทำงานของรถต่างๆนะครับ ดูผ่านจอได้เลยแล้วก็ทางวิทยุด้วยนะครับสามารถดูได้นะครับทางจอวิทยุนะครับ อย่างเงี้ยครับ ระยะทางที่ขับได้นะครับอ่าอันนี้มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ไหมอ่า เอฟ เอ็ม ที่เราฟังอยู่อะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ การเก็บเสียงดีนะครับแล้วก็ให้ล้อสิบหกมากับเครื่องยนต์ สองพัน นี่ ขับสนุกครับนุ่มเงียบช่วงล่างดีครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมได้ขับล้อสิบแปดที่เจ้าของเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาผมว่ามันมันอืดครับล้อสิบแปดเนี่ย ไม่เหมาะครับ เก็บเสียงทำได้ดีนะครับก็คือ เหมือนรถยุโรปเลยครับทำออกมาได้ดีครับ รถก็นั่งสบายครับนั่งสบายจริงๆครับ จะเดินทางใกล้ๆใช้ในเมืองออกต่างจังหวัดนี่ผมว่าตอบโจทย์ครับสำหรับรถ ซีดานคันใหญ่ เดินทางกันไม่เกินห้าคนผมว่าดีมากครับแล้วก็ราคาตอนนี้ บอกเลยครับไม่แพงครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับและยิ่งถ้าเป็นคันนี้นี่มีประวัติศูนย์นะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบแล้วสีขาวมุกแบบนี้ คือซื้อไปเติมมันขับได้เนี่ยน้ำมันไม่ต้องเติมด้วยครับเดี๋ยวผมแถมให้เต็มถังเลยครับ พร้อมใช้งานเลยครับรถก็เพิ่งเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับ ใช้กันยาวๆครับผม แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถจากทางค่าย TOYOTA นี่ ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ อะไรก็ถูกนะครับผม เป็นรถคันใหญ่ที่ขับง่ายนะครับคล่องตัว พวงมาลัยวงเลี้ยวต่างๆเนี่ยครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเราขับรถ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับส่วนของกล้องมองหลังนะครับก็เวลาเราเลี้ยวนะครับเส้นสีเหลืองก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับทำให้เรา กะระยะได้ง่ายนะครับก็ดูเป็น guideline นะครับ ตัวนี้นะครับ สะดวกสบายทีเดียวแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังสี่ด้านหน้าสองนะครับก็หายห่วงครับผมสำหรับอุปกรณ์ช่วยจอดช่วยเหลือต่างๆนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับเจ้า Camry นะครับก็เรียกได้ว่าน่าใช้กันเลยทีเดียวนะครับอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมครับคันนี้นะครับผมเสนอขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็โหป้ายแดงล้านสี่กว่านะครับ ก็หายไปเยอะนะครับรถนี่ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ประมาณสี่ปีกว่านะครับก็ราคาหายไปเยอะซื้อมือสองคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้แน่นอนนะครับแล้วก็รถมีประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มี book service คู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบหมดนะครับเรียกได้ว่าน่าใช้ทีเดียวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนราคา แปดแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแน่นอนนะครับต้องมีโปรโมชั่นมาให้สำหรับคุณลูกค้าท่านผู้ชมที่น่ารักแน่นอนนะครับรับไปเลยนะครับหนึ่งนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟรีไปเลยนะครับฟรีถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าโอนนะครับซื้อสดก็ฟรีค่าโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับแล้วก็ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับมี warranty หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอ้โหของแถมจุกๆกันไปเลยนะครับเต็มคาราเบลเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าซื้อไฟแนนซ์นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับก็สามารถจัดได้เต็มนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า สองจุดหกเก้า ประมาณนี้นะครับก็ตกผ่อนถ้าเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าไม่ดาวเนี่ยก็ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับส่วนซื้อสดก็ไม่มีปัญหานะครับของแถมตามนี้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีบริการนะครับ เซ็นไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ส่งมอบรถยนต์ทุกที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ของแถมตามนี้เลยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านกำลังมองหานะครับรถบิ๊กซีดานรถซีดานไซส์ใหญ่นะครับปีไม่เก่ามากสภาพดีสมรรถนะเยี่ยมนะครับก็ฝากเจ้า Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกคันนี้นะครับไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเป็นหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับคราวหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับรถอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ รถดีๆรถงามๆราคาเหมาะสมนะครับของแถมเพียบอย่างนี้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.